สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกัน กันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านที่ราคาไม่แพงแต่อยู่ในโครงการที่ดีเหมาะสำหรับ เป็นบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศอีกหลังหนึ่งนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นบ้านไทยใหญ่นะครับราคาบ้านแต่ละหลังนั้นเกินสิบล้านทั้งนั้นครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านฟอร่าวิว ชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อยู่ที่นี่นะครับจะเป็นบ้านไทยใหญ่ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราจะหาบ้านสักหลังนะครับอยู่ในชุมชนที่มีคุณภาพแล้วราคาไม่แพงนะครับผมพามาดูที่นี่เลยครับมีทั้งหมดสี่หลังด้วยกันนะฮะ เป็นบ้านใหม่นะครับขนาดพื้นที่ห้าสิบตารางวาพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร แต่ละหลังนะครับในบ้านจะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงใหญ่มีห้องเก็บของแล้วก็จอดรถได้สองคันนะครับ การเดินทางนะครับเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางเส้นดอยสะเก็ดนะครับหมู่บ้านฟอร่าวิวจะอยู่ด้านขวามือนะครับเข้าซอยไปอีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูตัวอย่างบ้านหนึ่งหลังนะฮะ ซึ่งจะเป็นหลังด้านขวาสุด ตรงนี้ด้านหน้าถนนกว้างขวาง นะครับชุมชนดีหมู่บ้านดี สามห้องนอนนั้นอยู่ชั้นบนครับส่วนข้างล่างนั้นด้าน ด้านหน้านะครับพอเราเข้ามาจะเป็นโถงใหญ่ตรงนี้สามารถตั้งเป็นชุดโต๊ะรับแขกได้นะครับ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในตรงนี้ก็ตั้งเป็นชุดรับประทานอาหารได้แล้วก็ทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นบน ส่วนตรงนี้นะครับก็ทำเป็นครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวให้ นะครับเราเอาแก๊สมาตั้งก็ใช้ได้แล้วนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับต่อเนื่องมาก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วก็ด้านหลังนี้มันจะมีเป็นลำรางนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ได้ทำเป็นตัว พื้นสำเร็จนะครับปูทับไว้นะฮะเพื่อขยายพื้นที่ใช้สอยหลังบ้านนะครับ ด้านข้างก็เป็นต้นไม้ใหญ่ อากาศดีนะครับมีสี่หลังเท่านั้น ประตูเป็นบานไม้ ครัวครบนะครับ ราคา สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ฟรีค่าโอนทั้งหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชม ทางฝั่งนี้ก็ยังมีประตูอีกบานนะฮะ พอดีว่ารถเรานะครับจอดไม่ถึงด้านในนะฮะ ด้านในถ้าเราจอดชิดๆกับตัวบ้านก็จอดรถได้สองคันสบายๆนะครับ ตรงนี้มีห้องน้ำ ส่วนหลังอื่นๆห้องน้ำจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ครับ จะอยู่ตำแหน่งด้านขวา บันไดของหลังนี้ผมมองว่าเดินสบายมากเลยครับ สองห้องนอนอยู่ด้านซ้ายนะครับ อีกห้องนอนนั้นอยู่ด้านขวา ห้อง ห้องนอนห้องนี้นะครับ เป็นห้อง master นะครับ มีระเบียงให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ทำ built-in เป็นตู้ให้นะครับ อีกสองห้อง เพื่อนบ้านดีนะครับ บรรยากาศเงียบสงบเดินทางเข้าตัวเซ็นทรัลเฟสประมาณ แปด กิโลนะครับ ขับรถประมาณสัก สิบ นาที อันนี้มี built-in ตู้ ตู้เสื้อผ้านี้จะมีให้ไว้สองห้องนะครับ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์นะครับ ยี่ห้อคอตโต้ ประตูตรงนี้เป็นประตูบานเลื่อนแบบญี่ปุ่นนะครับ ต่อเนื่องเข้ามาด้านขวาอันนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่เป็นห้องนอนด้านหลัง ข้อดีของห้อง เอ่อ หลังหัวมุมนะครับ ก็จะได้บรรยากาศสวนประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม นี่มีห้องน้ำด้วย ที่จริงมันจะมีเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้นะครับ ผมเดินไปไม่ถึง ห้องนี้ก็ได้วิวด้านหลังบ้าน ไอ้หลังคาที่ท่านเห็นนะฮะ เป็นหลังคานอกโครงการแล้วนะครับ ราคาไม่แพงครับคุณผู้ชม สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีโอนเลย เราเดินลงไปดูชั้นล่างนะครับ ผมจะมีตำแหน่งการเดินทางนะครับ ไว้หลังคลิปอีกทีนะฮะคุณผู้ชม ฝากด้วยนะครับ หลังนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็นัดชมบ้านได้ทุกๆวันเลยนะครับ โดยทีมงานกันกันตพัฒน์นะครับ สามารถโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รับฝากขายบ้านและที่ดินนะครับ ทั้งเชียงใหม่แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวไปชมเส้นทางการเดินทางนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สำหรับการเดินทางไป ฟอร่าวิว นะครับ ตรงกลางนี้คือเมืองเชียงใหม่นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นเส้นซูเปอร์ไฮเวย์ แล้วก็ตำแหน่งนี้ คือเซ็นทรัล เฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ ให้ให้คุณผู้ชมนะครับวิ่งมาตามถนนเส้น หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ขับรถตรงมาอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม ตรงมาประมาณ แปด กิโลกว่านะครับ มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเจอเป็นตลาดค้าเจริญนะครับ ตรงนี้จะมีเซเว่นด้วยนะครับ หน้าปากซอย ให้คุณผู้ชมเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับ ฟอร่าวิว แล้วตรงเข้ามาไม่ไกลก็จะเจอป้อมยามแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวบ้านนั้นจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ การเดินทาง ไม่ไกลนะฮะ แล้วก็ไปสนามบินใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม